สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่ในส่วนของการทบทวนบทที่ 5 นะคะ ในเรื่องของฟู่สีนะคะ ก็คือการทบทวน โดยการทบทวนเนี่ยเราก็จะนำเนื้อหานะคะจากบทที่ 1-4 มารวบรวมในส่วนของบทที่ 5 แล้วก็มาทบทวนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในบทนี้เราซื้อจะไม่ค่อยลงดีเทลเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราก็เรียนมาแล้วนะคะ ก็จะเรียนแบบ เรียนเป็นแบบย่อๆนะคะ จะไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะคะ ในการเรียนวันนี้ก็จะเรียนในหน้า 36 37 38 แล้วก็ 39 เราไปดูอย่างเร็วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน ไปดูในรายละเอียดของคำศัพท์ที่อยู่หน้า 39 นะคะ คำศัพท์เนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราแบบผ่านหูผ่านตามาแล้วนะคะ ผ่านหูผ่านตามาแล้ว หรือเคยสัมผัสเคยเรียนมาแล้วนะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน ในส่วนของคำแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ คำว่า เช่อเยี่ยนนะคะ ที่แปลว่า ทดสอบนะคะคำแรกอ่านออกเสียงว่าเช่อเยี่ยน แปลว่าทดสอบนะคะ คำที่สองอ่านออกเสียงว่า เฟยควาย เฟยควายนะคะ ที่แปลว่ารวดเร็วนะคะ หรือเร็วนะคะ คำต่อไปนะคะ คำที่สามคือคำว่า จั่วเว่ย จั่วเว่ยนะคะ ที่แปลว่าที่นั่งนะคะ คำที่สี่คือคำว่า คายฉือ คายฉือนะคะ ที่แปลว่าการเริ่มต้นนะคะ ต่อไปคำที่5นะคะ คือคำว่า ตาถี ตาถีนะคะ ที่แปลว่าตอบคำถาม ต่อไปนะคะ คำที่6คำว่า จวน เอ๋อ หนาว ทราย จวน เอ๋อ หนาว ทรายนะคะ ก็คือการเกาหัวยิกยิกหรือการกระวนกระวายใจนะคะ ต่อไปคือคำว่า เพิ่งเผิงนะคะ เพิ่งเผิง เพิ่งเผิง ที่แปลว่าการกระแทกหรือการชนนะคะ ต่อไปคำว่า ตีเซี่ย ตีเซี่ยนะคะ ที่แปลว่าการก้มลงหรือว่าการทำหัวให้มันต่ำลง หรือว่าทำให้มันลดลงหรือต่ำลงนั่นเองนะคะ ต่อไปคือคำว่า ตาอ้าน ตาอ้าน ที่แปลว่าคำตอบนะคะ ต่อไปคือคำว่า เชิงชี่ เชิงชี่นะคะ ที่แปลว่าโกรธหรือโมโห ต่อไปคำว่าโทข้าน โทข้านนะคะ ที่แปลว่าการแอบดู ต่อไปคือคำว่าจั่วปี้ จั่วปี้นะคะ ที่แปลว่าการทุจริต ต่อไปคำว่าปู้ห่าวอี้สื่อ ปู้ห่าวอี้สื่อนะคะ ที่แปลว่าเขินอายหรือรู้สึกผิด และสุดท้ายคือคำว่า เหอห่าว เหอห่าวนะคะ ที่แปลว่าคืนดีกันนั่นเอง ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ในส่วนของคำศัพท์มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคือคำว่าเชอเย่น เชอเย่น แปลว่าทดสอบ ต่อไป เฟยควาย เฟยควาย รวดเร็ว จั่วเว่ย จั่วเว่ย ที่นั่ง คายฉือ คายฉือ เริ่มต้น ตาถี ตาถี ตอบคำถาม จัวเอ๋อหนาวไซ จัวเอ๋อหนาวไซ เกาหัวยิกยิก หรืออาการกระวนกระวายใจ เพิ่งเผิง เพิ่งเผิง กระแทกหรือชน ตีเซี่ย ตีเซี่ย ก้มลง ตาอ้าน ตาอ้าน คำตอบ เชิงชี่ เชิงชี่ โกรธหรือโมโห โทข้าน โทข้าน แอบดู จั่วปี้ จั่วปี้ ทุจริต ปู้ห่าวอี้สื่อ ปู้ห่าวอี้สื่อ เขินอายหรือรู้สึกผิด และเหอห่าว เหอห่าว คืนดีกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูในส่วนของบทเรียนนะคะ ก็จะขึ้นหัวข้อว่า จงเหวินเช่อเยี่ยนนะคะ ขึ้นหัวข้อว่า จงเหวินเช่อเยี่ยนนะคะจงเหวินเช่อเยี่ยนแปลว่าอะไรนะคะคำว่าจงเหวินนะลูกตัวนี้แปลว่าภาษาจีนเช่อเยี่ยนคือการทดสอบนะคะจงเหวินเช่อเยี่ยนก็คือการสอบหรือการทดสอบวิชาภาษาจีนนั่นเองนะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะเขาบอกว่า上课了，同学们飞快地走进教室，坐在座位上。今天有中文测验นะคะเขาบอกว่า ช่างเคอเหรอนะคะคำว่าช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนเหรอแปลว่าแล้วช่างเคอเหรอก็คือการเข้าเรียนแล้วนะคะ同学คือนักเรียนเมินแปลว่าพวก同学们ก็คือพวกนักเรียนนะคะเฟยควายนะคะตามคำศัพท์ของเราก็คือการรวดเร็วนะคะ แต่ตัวนี้เราซื้อบอกตลอดว่าเป็นการเสริมน้ำเสียงนะคะเหมือนย้ำว่าการกระทำนั้นกระทำจริงๆนะคะโจแปลว่าเดินจิ้นแปลว่าเข้าโจจิ้นก็คือเดินเข้านะคะเจี้ยวชื่อคือห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น同学们飞快地走进教室นะคะก็จะแปลว่านักเรียนนะคะรีบเดินเข้าที่ห้องเรียนนะคะ ต่อไป จั่วจ้ายนะคะจั่วแปลว่านั่งจ้ายแปลว่าอยู่จั่วจ้ายก็คือนั่งอยู่นะคะ จั่วเว่ยคือที่นั่งนะคะจั่วเว่ยคือที่นั่งนะคะจั่วเว่ยช่าง ก็คือ บนที่นั่ง ช่างแปลว่าบนนะลูกนะจั่วจ้ายจั่วเว่ยช่างก็คือนั่งอยู่บนที่นั่งหรือว่านั่งอยู่ที่นั่งนะคะ จินเทียนแปลว่าวันนี้นะคะ โยแปลว่ามี จงเหวินเชอเยียนก็คือการทดสอบวิชาภาษาจีนหรือการทดสอบภาษาจีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่ยาวๆนะคะที่เขาบอกว่า上课了同学们飞快地走进教室坐在座位上今天有中文测验นะคะก็จะแปลว่า เข้าเรียนแล้วนะคะวันนี้นะคะเด็กๆนะคะ รีบร้อนที่จะเข้าที่ห้องเรียนนะคะแล้วก็นั่งตามที่นั่งของตัวเองนะคะวันนี้มีการสอบวิชาภาษาจีน จบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะหน้าต่อไปนะคะจะอยู่ในหน้าที่37นะคะก็จะยาวหน่อย เขาบอกว่าอะไรนะคะมาดูกันเขาบอกว่า โอเคเขาบอกว่า测验开始了同学们都认真的答题นะคะ 测验นะคะ测验คือการทดสอบนะคะ 开始แปลว่าการเริ่มขึ้นหรือเริ่มต้นนะคะ测验开始了ก็คือการสอบเริ่มต้นแล้วนะคะหรือว่าการสอบเริ่มแล้วนะคะ同学们ก็คือพวกนักเรียนนะคะ ตัวนี้แปลว่าทั้งหมดหมายถึงเด็กๆทุกคนนะคะ认真แปลว่าตั้งใจนะคะ เตอเสริมน้ำเสียงนะคะ ตาถีนะคะ ตาถีบอกไปแล้วว่าเป็นการ ตอบคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่า测验开始了同学们都认真的答题นะคะ ก็จะแปลว่าการทดสอบเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เด็กๆทั้งหมดเนี่ยตั้งใจที่จะตอบคำถามมากนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า教室里只有沙沙的写字声教室里只有沙沙的写字声นะคะ เขาบอกว่า เจียวชื่อนะคะ เจียวชื่อแปลว่าห้องเรียนนะคะ หลี่ ตัวนี้แปลว่าในนะคะ จื้อโยแปลว่ามีแค่นะคะ ชาชานะคะเขาอันนี้ให้นะคะ เน้นว่ามีแค่ชาชานะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ เฉียแปลว่าการเขียนนะคะ เฉียจื้อจื้อแปลว่าตัวอักษร เชิงแปลว่าเสียง จื้อเชิงก็คือเสียงของ ตัวอักษรนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ教室里只有沙沙的写字声นะคะ ก็จะแปลประมาณว่าในห้องเรียนนะคะ มีแค่การเขียน เสียงของคำว่าชาชานะคะ มีแค่การเขียนเสียงของคำว่าชาชานะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า ชัยโย看着考卷上的试题，急得转耳脑腮不会回答นะคะ เขาบอกว่าชัยโย看着考卷上的试题ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตอ่านในหนังสือ เขาบอกว่า 急得转耳脑腮不会回答นะคะแปลว่าอะไร เขาบอกว่าชายโยนะคะ ชายโยคือชื่อคนก็คือชายโยนะคะ ข้านแปลว่าดูหรือมอง เจอแปลว่าแล้ว ข้านเจอก็คือมองแล้วนะคะ ข่าวจิ้น ข่าวจิ้นตัวนี้แปลว่าอะไรลูก เราเรียนไปแล้วในบทที่ 4 นะคะ ข่าวจิ้นก็คือ เราเรียนไปแล้วในบทที่ 3 นะลูกนะ ข่าวจิ้นแปลว่าข้อสอบนะคะ ข้อสอบ ช่างแปลว่าบน เตอะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ชื่อถีคือคำถามนะคะ คำถาม ต่อไปเขาบอกว่าจีเตอร์จีตัวนี้แปลว่ารวดเร็วหรือว่าเร็วก็ได้นะคะจีหมางอย่างนี้นะคะเตอน้ำเสียงนะคะจวนเอ๋อหนาวทรายจวนเอ๋อหนาวทรายก็คือการเกาหัว ยิกยิกถูกไหม ต่อไปปู้หรือปูแปลว่าไม่นะคะ หุยแปลว่าสามารถ หุยตาแปลว่าการตอบคำถาม นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่าชัยโยข้านเจอข่าวจีนช่าง เตอ ชื่อถีนะคะ จีเตอจวนเอ๋อหนาวซายปู่หุยหุยตานะคะก็จะแปลประมาณว่าชัยโยนะคะดูข้อสอบแล้วนะคะ ดูคำถามในข้อสอบแล้วเนี่ย ก็เกาหัว ยิกยิกเลยนะคะเพราะว่าไม่สามารถตอบคำถามได้ ต่อไปเขาบอกอีกว่า他碰碰同桌的大龙想让大龙帮助一下นะคะ เขาบอกว่า ทาในที่นี้แปลว่าเขาหมายถึงใครน่าจะหมายถึงชัยโยนะคะเพิ่งเพิงคือการกระแทกนะคะ หรือการชน ถงย่อมาจากถงเฉวที่แปลว่าเพื่อนนักเรียนนะคะจัวย่อมาจากจัวจื่ที่แปลว่าโต๊ะถงจัวก็คือโต๊ะของเพื่อนนักเรียนนะคะ โต๊ะเพื่อนนะคะ เตอแสดงความเป็นเจ้าของต้าหลงก็คือต้าหลงนะคะ เพราะฉะนั้นถงจัวเตอต้าหลงก็คือโต๊ะของต้าหลงนั่นเองนะคะ เสี่ยงแปลว่าอยาก หรือว่าต้องการนะคะ ร่างแปลว่าให้นะคะ ให้อะไรต้าหลงก็คือต้าหลง ปางจู้คำนี้แปลว่าช่วยนะคะ อีเซียคือสักหน่อย เพราะฉะนั้นประโยคนี้他碰碰同桌的大龙想让大龙帮助一下นะคะก็จะแปลว่าเขาก็กระแทกโต๊ะ ของต้าหลงถูกไหมคะก็เอาเก้าอี้ไปชนของเก้าอี้ต้าหลงใช่ไหมคะเพราะว่าอยากให้ต้าหลงเนี่ยช่วยสักหน่อยนะคะ ต่อไปบอกอีกว่าต้าหลง是ชัยโย的好朋友可是他怎么能这样帮助朋友呢？大龙低下头没有把答案给ชัยโย看นะคะ เขาบอกว่าต้าหลงนะคะก็คือต้าหลงชื่อแปลว่าเป็นคือใช่ ชัยโยก็คือชัยโย เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ ห่าวเผิงโหย่คือเพื่อนสนิทนะคะ 可是แปลว่าแต่ว่าหรือแต่นะคะ ทาในที่นี้หมายถึงต้าหลงนะคะ ทาก็คือเขาแต่ในบริบทนี้หมายถึงต้าหลงนะคะ เจินเมอเหนิง เจินเมอเหนิงนะคะ เจินเมอเหนิงแปลว่า สามารถอย่างไรนะคะ เจ้อย่างแปลว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเจินเมอขเหนิงเจ้อย่างก็คือจะทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ จะทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ ปางจู้แปลว่าการช่วยนะคะ หรือช่วยเหลือนะคะ เผิงโหย่แปลว่าเพื่อน เนอะบอกไปแล้วเสริมน้ำเสียงแปลว่าล่ะ ต้าหลงก็คือต้าหลงนะคะ ตีเซี่ยคือการก้มหัวนะคะ หรือก้มต่ำก้มต่ำนะคะ โถแปลว่าหัว ตีเซี่ยโถก็คือก้มหัวลงนะลูกนะ ก้มหัวลง เหมยโหย่แปลว่าไม่มีนะคะ ป่าแปลว่าพก หรือนำ ตาอ้านคือคำตอบ เกยแปลว่าให้ ชายโยก็คือชายโย ข้านแปลว่าดูนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่าต้าหลงชื่อชายโย的好朋友可是他怎么能这样帮助朋友呢？大龙低下头，没有把答案给ชัยโย看นะคะ ก็จะแปลว่าต้าหลงเนี่ยก็คือเพื่อนสนิทของชัยโยนะคะ แต่ว่าเขาอะจะช่วยเพื่อนได้ยังไงล่ะ จะช่วยได้ยังไงนะคะ ต้าหลงก็เลยก้มหัวต่ำลงนะ ก็เหมือนแบบก้มหัวขอโทษเพื่อนอะแล้วก็ไม่ได้ส่งคำตอบให้กับชัยโยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า测验结束了，ชัยโย的试卷上没有写出几个字เขาบอกว่า测验测验คือการทดสอบนะคะ เจียชู่คือสำเร็จหรือเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ชายโยก็คือชัยโย เตอะแปลว่าของนะคะ ชื่อเจี้ยนคือข้อสอบนะคะ ช่างคือบน ชื่อเจี้ยนช่างก็คือบนข้อสอบนะคะ เหมยโยบอกไปแล้วว่าไม่มีถูกไหมคะ เฉียแปลว่าเขียน ชูแปลว่าออก จีเกอร์จื้อแปลว่า กี่คำหรือสักคำนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้测验结束了，ชัยโย的试卷上没有写出几个字นะคะ ก็จะแปลว่าการทดสอบเนี่ย เรียบร้อยแล้วหรือสำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่าบนกระดาษคำตอบของชัยโยเนี่ย แต่ว่าบนข้อสอบของชัยโยเนี่ยไม่มีแม้แต่ คำศัพท์ที่เขียนออกมาสักคำนะคะ ไม่มีคำศัพท์เขียนออกมาเลยนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า他生气的说大龙不过朋友他ในที่นี้หมายถึงชัยโยนะคะเชิงชี่คือการโกรธนะคะ โกรธ แต่แสดงว่าโกรธแล้วนะคะ เป็นคำเสริมน้ำเสียง โชเป็นการพูดนะคะ ต้าหลงก็คือต้าหลง ปูหรือปู้แปลว่าไม่ กัวแปลว่าพอ ปูโก้ก็คือไม่พอนะคะ เผิงโยกคือเพื่อน他生气的说大龙不过朋友นะคะ แปลว่า เขาอะโกรธแล้วก็พูดให้ต้าหลงว่าต้าหลงเนี่ยไม่พอที่จะเป็นเพื่อนของเขา ก็คือไม่ใช่เพื่อนสนิทของเขาอีกต่อไป ไม่ใช่เพื่อนอีกต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ต้าหลงเลยบอกว่าไง เขาบอกว่า ต้าหลงชัว考试作弊是不对的，我们不可以那样做นะคะ ต้าหลงโชนะคะ ต้าหลงก็คือต้าหลง โชแปลว่าพูดนะคะ ต้าหลงโชก็คือต้าหลงพูดว่านะคะ ข่าวชื่อการสอบนะคะ จั่วปี้คือการทุจริตนะคะ ชื่อแปลว่าเป็นคือใช่ ปูหรือปู้แปลว่าไม่ ตุ้ยแปลว่าถูก ปูตุ้ยก็คือการไม่ถูกหรือไม่ถูกต้องนะคะ วอมันแปลว่าพวกเรา ปู้แปลว่าไม่ เขออีปู้เขออีแปลว่าไม่สามารถนะคะ หน้าย่างก็คืออย่างนั้น จั่วแปลว่าทำ เพราะฉะนั้น考试作弊是不对的，我们不可能那样做นะคะ ก็จะแปลว่าการสอบเนี่ย การทุจริตในการสอบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ ต่อไปเขาบอกอีกว่าข่าวหวานชื่อ我可以帮你补课ชายโย听了大龙的话不好意思地说大龙对不起是我不对นะคะเขาบอกว่าข่าวหวานชื่อข่าวชื่อบอกไปแล้วนะคะข่าวชื่อแปลว่าการสอบหวานแปลว่าเสร็จข่าวหวานชื่อก็คือการทดสอบสำเร็จหรือเสร็จสิ้นแล้วนะคะวอแปลว่าฉันเคยอีแปลว่าสามารถนะคะปางแปลว่าช่วยนี่ก็คือคุณปุเคอคือการเรียนเสริมหรือการทบทวนให้นะคะชายโยก็คือชายโยทิ้งแปลว่าฟังเหลอแปลว่าแล้วทิ้งเหลอก็คือฟังแล้วนะคะต้าหลงชื่อต้าหลงเนาะเตอะแสดงความเป็นเจ้าของหัวคือพูดหรือคำพูดนะคะปู้ห่าวอี้สื่อนะคะปู้ห่าวอี้สื่อก็คือการขอโทษแบบเขินอายนะคะเตอะย้ำว่าคนนี้กำลังทำอะไรอยู่โชแปลว่าพูดนะคะต้าหลงก็คือชื่อของต้าหลงตุ้ยปู้ฉีคือการขอโทษนะคะชื่อแปลว่าเป็นคือใช่วอแปลว่าฉันปูตุ้ยแปลว่าไม่ถูกหรือผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่าข่าวหวานชื่อ我可以帮你补课ชายโย听了大龙的话不好意思地说大龙对不起是我不对นะคะก็คือหลังจากสอบเสร็จเนี่ยฉันก็จะสามารถช่วยคุณเรียนเสริมหรือทบทวนได้นะคะพอชัยโยฟังปุ๊บพอชัยโยฟังที่ต้าหลงพูดปุ๊บใช่ไหมเขาก็รู้สึกผิดนะคะแล้วก็ละอายใจก็เลยพูดออกมาว่าต้าหลงขอโทษนะฉันอะผิดเองคือฉันไม่ถูกนั่นแหละฉันผิดเองนะคะสุดท้ายเขาบอกว่าชัยโยเหอต้าหลงเหอห่าวเหรอชัยโยก็คือชัยโยเหอแปลว่าและหรือกับต้าหลงก็คือต้าหลงเหอห่าวแปลว่าคืนดีนะคะเหลอแปลว่าแล้วชัยโยเหอต้าหลงเหอห่าวเหรอก็คือชัยโยกับต้าหลงดีกันแล้วนะคะ 他们常常一起学习，大龙帮助ชัยโย复习中文นะคะ他们แปลว่าพวกเขานะคะ常常แปลว่าบ่อยๆ一起แปลว่าด้วยกัน学习คือการเรียนนะคะต้าหลงก็คือชื่อต้าหลง ปางจู้แปลว่าการช่วยหรือช่วยเหลือนะคะชายโยฟู่สีคือการทบทวนจงเหวินคือภาษาจีนนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่า他们常常一起学习大หลง帮助ชัยโย复习中文นะคะก็คือพวกเขาเนี่ยก็จะมาเรียนด้วยกันบ่อยๆนะคะแล้วก็ต้าหลงเนี่ยก็ยังช่วยชัยโยในการทบทวนภาษาจีนอีกด้วย สุดท้ายเขาบอกว่า期末考试ชัยโย中文及格了期末คือการสอบปลายภาคนะคะข่าวชื่อแปลว่าการสอบชีโม่ก็คือปลายภาคข่าวชื่อคือการสอบชีโม่ข่าวชื่อก็คือการสอบปลายภาคนะชายโยก็คือชายโยจงเหวินคือภาษาจีนจีเก๋อคือการผ่านเหรอแปลว่าแล้ว期末考试ชัยโยจงเหวิน及格了ก็คือการสอบปลายภาคถูกไหมคะภาษาจีนของชัยโยก็ผ่านแล้วเพราะว่ามีเพื่อนช่วยนั่นเองสรุปเนื้อเรื่องที่อ่านมาวันนี้นะคะเขาก็พูดถึงการทดสอบภาษาจีนนะคะโดยที่มีเด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งใจทำข้อสอบยกเว้น1คนก็คือชัยโยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำข้อสอบมาเลยซึ่งในกระดาษคำตอบเนี่ยก็คือเขาให้เขียนแค่เสียงภาษาจีนเฉยๆนะคะคือคำว่าชาชาแล้วชัยโยเนี่ยไม่สามารถที่จะเขียนได้เลยนะคะก็เลยไปขอความช่วยเหลือกับต้าหลงนะคะซึ่งคิดว่าต้าหลงเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองน่าจะช่วยได้แต่ด้วยความที่ว่าการลอกข้อสอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดนะคะต้าหลงก็เลยไม่ได้ช่วยเหลือซึ่งมันทำให้นะคะชัยโยโกรธมากเพราะว่าพอสอบเสร็จปุ๊บชัยโยไม่ได้เขียนอะไรลงไปเลยนะคะก็เลยโกรธมากที่ต้าหลงอ่ะไม่ให้ดูแต่ยังดีเนาะที่เขาเป็นคนที่เข้าใจเพื่อนนะคะซึ่งต้าหลงก็บอกเขาไปว่าเนี่ยการลอกข้อสอบหรือการทุจริตเนี่ยมันไม่ดีนะรู้ไหมว่าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะคะแต่สำหรับการสอบเนี่ยเมื่อสอบเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยคุณไม่ผ่านฉันสามารถที่จะช่วยเหลือคุณในการติวข้อสอบหรือการสอนเสริมได้นะ พอชัยโยได้ฟังก็รู้สึกผิดนะคะ ก็เลยขอโทษเพื่อนว่า เออเนี่ยเราผิดเองแหละ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคือต้าหลงกับชัยโยก็คืนดีกัน แล้วก็มักจะไปเรียนด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็ต้าหลงเนี่ยก็มักจะช่วยทบทวนภาษาจีนให้ชัยโยบ่อยๆ จนสุดท้ายในการสอบปลายภาคชัยโยก็ผ่านในส่วนของภาษาจีนนะคะ เนื้อหาที่เราเรียนในบทนี้ก็คือเขาก็จะสอดแทรกคุณธรรมนะคะลูกในการทำข้อสอบนะคะว่าเนี่ยการทุจริตมันไม่ดีนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเรียนวันนี้ของเรานะคะ เราซื้อก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะเอาคลิปวิดีโอนี้ไปเปิดดู ไปเปิดทบทวนดูนะคะ แล้วก็ไปต่อยอดเนาะ สำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นการสอบถูกไหมคะ การที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าการที่เราเนี่ยมีความขยันหมั่นเพียร หรือเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็จะส่งผลดีกับตัวเรานั่นเอง เหมือนกับต้าหลงนะคะ โอเค สำหรับการเรียนในวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ในส่วนของการบ้านเยอะแล้ว วันนี้ไม่ให้การบ้านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้าดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราซื้อต้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราซื้อจะแจ้งอีกทีในส่วนของการเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ